คำว่าจิตของพุทธะนะมันจะกว้างขวาง มันจะไม่ข้องไม่คา มันก็มีอยู่อย่างนี้โลกมนุษย์ใบนี้ก็มีนินทา มีสรรเสริญมีอยู่แล้ว โลกมนุษย์ใบนี้นะเราจะอยากหรือว่าไม่อยากมันก็มีอยู่แล้ว ตั้งแต่เรายังไม่ทันเกิดมันก็มีอยู่ เราตายเด็กก็มีคือเขาอันนี้นะนินทาแหละสรรเสริญ เราก็เลยมาสร้างตัวรู้ขึ้นมามันมีอยู่อย่างนี้และเป็นอยู่อย่างนี้ บุรุษหรือสตรีที่ถูกสรรเสริญเสียงเดียว หรือนินทาเสียงเดียวไม่มีในโลกและจะไม่มีฟังเอาและจะไม่มีอยู่นะ บนมนุษย์โลกใบนี้นะก็มีทุกข์และมีสุข แต่ที่เรามาฝึกมาฝนมาอบรมตนเพื่อจิตให้เป็นกลาง ผู้เห็นเห็นทุกข์และเห็นสุขนะไม่ได้เข้าไปเป็นนะแม้ที่ผ่านมามันไปเป็นทุกข์และไปเป็นสุข จิตมันเลยลำเอียงอยู่ตลอดเวลาลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะชังอยู่ตลอดเวลาอยู่ตรงนี้ ที่เราฝึกองค์สติองค์สมาธิองค์ปัญญาให้เป็นมหาสติมหาปัญญารู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย อยู่ในตัวคือจิตเป็นผู้เห็นเห็นทุกข์และเห็นสุข เห็นนินทาเห็นสรรเสริญว่าเป็นธรรมชาติที่มีอยู่ประจำโลกอยู่แล้ว ตั้งแต่เรายังไม่ทันเกิด อารมณ์ความรู้สึกตรงนี้ก็จะมีอยู่อย่างนี้แล้วตายเลยก็มีอยู่เหมือนเดิม มีลาภก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศ มีทุกข์แล้วก็มีสุข มีนินทาก็มีสรรเสริญโลกธรรมแปดโลกธรรมนะ